มีกลุ่มที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพก็เยอะเช่นเดียวกันสำนักงานสถิติแห่งชาติหรือสสช.ครับก็ได้มีการรายงานสถานการณ์ด้านแรงงานในไตรมาสที่ 2 ของปี 2567 ก็ผ่านมาครึ่งปีโดยพบว่าในช่วงไตรมาสนี้เนี่ยนะฮะมีจำนวนคนว่างงานทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ 429,000 นะครับนะ 429,000 คนเพิ่มขึ้นมา 0. ประมาณสัก 19,000 คนนะครับจากช่วงไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ก็ซึ่งมีจำนวนคนว่างงานเนี่ยนะครับหรือคิดเป็นอัตราว่างงานประมาณสัก 1.1% ทีนี้หากมีการพิจารณาตามประสบการณ์การทำงานก็พบว่าคนว่างงานในไตรมาสที่ 2 ของปี 67 นั้นเนี่ยเป็นผู้ว่างงานที่เคยทำงานมาก่อนแล้วเนี่ยประมาณ 185,000 คน แล้วก็ไม่เคยทำงานมาก่อนเลยเนี่ย 244,000 คนนะครับเมื่อมีการพิจารณาข้อมูลคนที่ว่างงานเคยทำงานมาก่อนแล้วก็พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเป็นผู้ที่เคยทำงานในภาคบริการและก็การค้านะครับรองลงมาเป็นภาคการผลิตและก็ภาคการเกษตรนะครับ ส่วนคนที่ไม่เคยทำงานมาก่อนเลยเนี่ยมีจำนวนประมาณ 244,000 คนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นเยาวชนครับอายุประมาณ 15-24 ปีอันนี้จะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะมากกว่าผู้ใหญ่ที่อายุ 25 ปีขึ้นไปนะครับก็จะมีอยู่เพียงแค่ 57,000 คนส่วนคนที่อายุ 15-24 เนี่ยที่ว่างงานเนี่ยมีประมาณ 187,000 คนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อมีการพิจารณาผู้เสมือนว่างงานหรือผู้ที่ทำงานน้อยกว่า 4 ชั่วโมงต่อวันซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องให้ความสำคัญมากๆเนื่องจากว่าแรงงานกลุ่มนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าไม่ตกงานแต่ก็มีรายได้ลดลงตามชั่วโมงการทำงานนะที่อาจจะส่งผลให้มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพทั้งครัวเรือนนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเรื่องของแรงงานจริงๆเนี่ย มันก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าโรงงานก็ปิดตัวแล้วก็ย้ายฐานผลิตไปเยอะนะครับถ้าอาจจะมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็อาจจะทำให้มีคนตกงานเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะครับฉะนั้นก็ต้องรักษาเสถียรภาพนะครับว่าถ้าไม่ขึ้นแรงไม่ขึ้นค่าแรงจะปรับค่าครองชีพอย่างไรนะครับให้มันสมเหตุสมผลนะครับทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ